กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องว่าเตียงทอง channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็มีคน บอกมาหั่นแหละว่า มีครอบครัวหนึ่งเนาะที่เพิ่นลำบากแล้วก็เพิ่นเจ็บเพิ่นป่วยอยู่พี่น้องสบายดี เบิดทุกผู้ทุกคนคนใดเนาะที่ว่าอันนั้น เจ้าบ่ เออสบายดีชื่อหยัง
ชื่อพิน
ชื่อพิน คือว่าเพิ่นบอกว่าถูกช้างเหยียบใช่บ่
โดย
โอ้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อแป๊บนึง เอาอันนี้หนีบจะข้อเสือหน่อยไหม เออให้มันได้ยินเออเออ ตอนนี้ย่างได้บ่
ได้อยู่กะ มันยังเครื่องมันนะพอฉกๆเสกๆแล้วมันยังเจ็บ
ปีได้เฮ็ดเวียกบ่ได้
กับอันนี้เด้มันเจ็บอัน
โอ้
มันเจ็บหน้าเอิกนี่ล่ะคนข้างนี่ล่ะมันยังอันนั้น
ไปเฮ็ดมันเป็นแบบใดนะคือว่าสร้างเหยียบเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยมันเป็นแบบใดเนาะเว้าให้ฟังเบิ่งดู
ไปกรีดยาง
กรีดยาง
อยู่ปากกระดิ่ง
อยู่ปากกระดิ่ง
น้อย ไปแล้ว อันนั้น ช้างมันมายามกลางคืน8 โมง
สร้างป่าบ่
ช้างป่ามันมาแต่ไทยมันขวมาแต่ไทย
สร้างป่าขวมาแต่ไทยพุ่นน่ะ
โดย
อะโธ่
มาแล้วก็ มันก็มาจกเทียงอะไร จกเทียงแล้วก็
เอ้า
หูเมื่อ
สร้างมาแต่ไทยมันคือข้ามมาได้
มันลอยคอข้ามของ
ลอยข้ามคลองเลย
มันใกล้
ใกล้ใกล้แม่น้ำคลองนะคนละฝั่ง
เออ
มันหอมกว่าอยู่สวรรค์
หอมไหมมันแม่น้ำคลองใช่ไหม
แล้ววันนี้มันเฮ็ดมันเป็นได้บัดต่อเว้าต่อ
มันกระจกกินน้ำนั่นก็พุย
เออ
ข่อยยังบ่ได้นอนผัวกับลูกนอนแล้ว
อ่ะ
แล้วผัวก็ คิดเอาผัวอุ้มลูกคันว่ายันมันสิฆ่าที่ มันอยู่ในตีนอยู่ทางตีน
โอ้
แล้วก็ ผัวก็อุ้มลูกแล้วก็ มันก็เกี่ยวไปทางหัวมันสิจกหัวงวงมันจกหากิน ข่อยก็พากันลงเทียงแล่นวันนี้แล่นแล้วมันไล่ ไล่แล้วก็ข่อยเลยล้ม ล้มแล้วมันก็ขวบอยู่พื้นท้องมันแล้วก็ข่อยก็สลบนั่นนี่ข่อยแตกหน่อยหนึ่งบ่ฮู้ว่าสลบย้อนหยัง
มันทับเลยบ่
มันเหยียบแล้วมันคือบ่คัก เตะ
ผัวแล้วเห็นข่อยสลบ
ค่อยได้เห็นกับหูกับตาพอล่มก็ล่มใกล้กันกับเมียนะครับ
เออ
มันเหยียบอยู่ว่าเหยียบบ่ถึงขาค่ะมันเหยียบแล้วผลิกมันมี
เขียวเบิดเลย
ฝนตก
มันจาง
อืม
มันก็อยู่พื้นท้องเขาเห็นในตาวับแล้วก็สลบเลย สลบแล้วมันก็ผัวว่ามันทึบตึมตั้มตึมตั้มตึมตั้มเฮาบ่ทึกค่อย
เออ
บุญยังหลายบ่ทึก
เนาะ
บ่ทึกทึกน้อยหนึ่งแหละถากแถวแขนศอกแถวอันนี้ล่ะมัน
ลายตัวบ่
ตัวเดียว
ตัวเดียวใช่ไหม โอ้
คิดจะตายนะเมียก็อุ้มลูกเล่นอย่างเดียวนี่ครับ
แล้วก็เหยียบเขาแล้วแล้วก็ข่อยก็สลบบ่ได้ฮู้เมื่อแล้วก็ ผัวมันไล่ผัวต่อมันผัวไปรีป้าแล้วก็พาลูกแล่นเข้าบ้านไปบอกคนมาช่วย
เออ
ข่อยก็ นอนอยู่นะ
หม่องนอนน่ะมันต่ำบ่ คือว่าแบบ
ต่ำ
มันต่ำบ่
เตียงมา
เถียงห้าม
5 เมตรทั้งเบิดทั้งหลังคาทั้งหยังรวมเบิด5 เมตร
โอ้แต่มันก็ถึงเด้มันสูงเนาะ
บ่เพียงหลังคาสร้างนะ
พอดีเพียงหลังคาครับ
โอ
หลังมันนะ
้ <laughs>
มันก็
เออ
ไล่เลยไล่ผัวแล้วก็มันบ่ทันลี้ในพุ่มเลยจ้ะมันบ่เห็น
เดี๋ยววันนี้บ่ได้เห็นได้บ่อันนั้นอันช้าง
ไปกินในเที่ยงมันมีข้าวสองสอบบ่
อ๋
มีข้าวสองสอบมันจก
ไล่บ่
อ
กินข้าว
ทันแล้วมันก็เกี่ยวเมื่อเที่ยงแล้วเขาก็หูเมื่อจากสลบเลยแล้วก็พยายามลุก คอยคลานไปมันบ่เห็นมันมาแต่กินข้าว
บ่ได้ไผมาช่วยบัดนี้
บ่มีไผมาช่วย
โอ้ยยากจนฮอดบ้านไปบอกทหาร
อ๋
มีแต่
เขาก็บอกมาเขาเป็น
สู้
อ
ชั่วโมงจนรู้เมื่อตัวเองว่าคิดสิว่าสิมาเอาศพเมียแหละคิดว่าบ่ได้ยังแล้วเนาะเห็นมัน้ถือกับหูกับตา
โอ สร้างว่าเนาะ
ก็อดย่างเอาจนเช้าจนฮอดบ้านอยากกินน้ำจนสิตายหากอด คอก็แห้งหากบ่ได้กิน
เออๆๆ
ยามออก
ไปเห็นแหละทหารพอดีทหารออกมาเขาจะเยืองไฟใส่เขาเจ้าก็พอดี โชมเอาแล้วก็เอาน้ำเกลือให้กินแล้วก็ไปโรงหมอเฒ่าแก่พาไป
เออ บัดแล้วเพิ่นว่าบ่เป็นหยังมันช้ำในบ่หรือจั่งใด
ซ้ำเบิด
ช้ำใน ช้ำ
เออ
แถวนี้นะข้างนี่ซ้ำเบิด
ตั้งแต่หึงแล้วบ่อันเป็นหรือว่า
สิ10 มื้อเลยนะ
10มื้อ
สิฮอดแล้ว10ปลายแล้วอยู่พุ่นเด้บ้านตะแพก็สองคืน ครับ
ตอนนี้ยังไปหาหมออยู่บ่ตอนนี้
2 คืน
ซักยา
บ่แล้วบ่ได้ไปแล้วบ่มีเงิน
ไปมื้อนี้ก็ไปขุดห้องน้ำไปทางแล้วก็ได้50,000พอดีไปจ่ายค่ายาซัก
อือๆๆๆ
ข้อยก็ไปคือกัน ไปพ้อเจ้าอยู่
เออ
ซักยาหมอในบ้านเลยนะซักยา
จากกำแพง
แต่ว่าไปโรงหมอบ่ได้ไปแล้ว
เท่าไรประมาณเท่าไรเดี๋ยวเราสิเอาเงินให้
บ่ฮู้แล้วเนาะ
เฒ่าแก่เพิ่นจ่ายมีแต่ไปเอกซเรย์เบิ่งก็แต่บ่ได้
ต
แต่มัน ช้ำทางในซื่อๆกระดูกบ่ได้หัก
อืม
มันช้ำมันบวมว่าสิซะมันบวม
ก็แต่เพิ่นบ่เฮ็ดเวียกหั้นแหละ
อืมแต่ว่าไปซักยาศาลาสุขศาลาน่ะบ่เดี๋ยวนี้
แถวนี้นะ
แพ
อันนี้ก็เจ็บคือกัน
ทย์อยู่บ้าน
สุขศาลาก็บ่ได้ไปซ้ำ
อันนี้ก็ บ่ได้ไปบ่ได้ไป
มีเงินให้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
วานนี้ก็โทรลามาซักก็
อันนี้คือครอบครัวนี่ก็ทุกข์ยากบ่
ถูก
มาแล้ว
บ่ได้มีหยังเรือนเพิ่นอันนี้ฮะ
เพื่อน
ถาม
เรือนไผ
หมู่
เพื่อนเท่าตู้
เขาสิขายตู้
เรือนหมู่ขออาศัยดินหมู่อยู่ซื่อบ่นี่ เอ้า
ไปทำงานไปไทย
เออเนาะพี่น้อง สวัสดีก่อนน้องแต่อย่าดีกล้องติ <laughs> อันนี้เฮือนคือเฮือนหมู่แหละอะขออยู่ บัดเฮือนเราเด้ซะ บ่มีเฮือนตอนนี้ฮะเอ้า เออพี่น้อง นี่ก็ขออยู่ดินเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ย เนาะ อืม ขออยู่ดินเพิ่นซ้ำ
เอามาเมื่อใดเขาก็บอกให้หนีมานั่นแหละ
บัด
อืม
บัดเฮือนอันบ้านเกิดของเจ้าน่ะอยู่นี่บ่หรือจั่งใดอยู่ไส
บ้านโนนหัง
บ้านโนนหังโนนหังโนนแห่พุ
อืม
โอ้
มานำผัวอยู่บ้านก็บ่มี
บัดนี้นั่นไผแหน่อันอยู่บ้านนี่นะเกิดอยู่บ้านบ่มีไผบ่
เกิดเขาก็เกิดเมืองจำพร
อยู่เมืองจำพร
ใกล้กัน เออ
บัดอันสาวนี่อยู่บ้านโนนหัง
อืมเมืองจำพรคือ
เออแล้ว คือได้มาอยู่พี่
พ่อแม่มาอยู่ที่
พ่อแม่มาอยู่พี่ เออเออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
มาแต่ยังน้อยพุ่นล่ะว่าติ
เออเว้าง่ายๆก็คือ อันพ่อแม่ให้มาอยู่พี่ถ้าเจ้าก็
อืม
เป็นบ้านเกิดน่ะอยู่พุ่นเออแต่ว่ามาอยู่นำพ่อนำแม่น่ะตั้งแต่ยังน้อยพุ่นก็เลยบ่มีตอนนี้เนาะโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ
อืม โดย โดย โดย
อ๋อแต่ว่าอันมูลมังสังขยาอยู่พุ่นบ่ได้มีบ่ตอนนี้
มีก็บ่หลายแหล้วน้องนุ่งเพิ่นหลาย
มันบ่หลาย หลายคน
ป้าให้น้องให้นุ่งเฮ็ด
อืม เว้าง่ายก็คืออันป้าให้น้องให้นุ่งอยู่พุ่นแล้ว
เฮ็ดมันบ่กุ้มกินกุ้มอยาก
ก็คือเจ้าของบ่ได้มีหยัง อันที่ขึ้นไปสวนยางนั่นน่ะไปเฮ็ดเวียกบ่
ว่าสิไปหาเงิน
เฮ็ดเวียก
ไปกรีดยางว่าสิไปกรีดยาง
อืมไปรับจ้างหั้นบ่
โดย
เออเพิ่นให้แนวใดอะนะ
ได้ไปปันให้หาสี่
หาซี่
สี่
ไป2 เดือน
ไป2 เดือนได้ให้เงินเนาะ
ได้เท่าใด2 เดือน
ได้เงินไปได้เงิน3,000
3,000 บาทนี้
เออ
โอ้
อย่างบ่ออก
<laughs> สองเดือน
ไปก็เพื่อตั้งต้นตั้งโต
สองคนบ่ได้3,000 บาท
เออปั่นกันสองคนแล้วได้6,000แล้ว
เออ
เออได้ 6,000คนละ3,000
ปั่นกัน
มาก็
โอ
จ่ายค่ายาจนเบิด
้
ซื้อข้าวซื้อน้ำกินก็เบิดแล้ว
พี่น้อง
ซื้อข้าวกระสอบละพันนำเขาเจ้า
ลูกขออยู่นำเขา
อืม
ไปก็เพื่อได้เฮ็ดได้กี่เพื่อทางหญ้าทางเครือเพื่ออัน
อันนี้ลูกบ่นี่ฮะ
ลูกสาว
โดย
ลูกสาวสบายดีดูล่ะ
สบายดี
บ่าว
สบายดีดมมือดู
เราเมื่อ
นบมือดู
ดมมือดู <laughs> ใช้อันนี้จะคนลูก นี่คนเดียวนี่บ่
มีคนเดียว
สองคนคนหนึ่งอยู่นะอ้ายน่ะอยู่นำแม่เฒ่า
สองคน เออ
มันเลี้ยงบ่กุ้มนี่
ลูกเพิ่น
เลี้ยงบ่ไหว
ล่ะ
เอาบ่เงินซื้อขนม
เข้าโรงร่ำโรงเรียนก็มันบ่มีเงิน
หึ บ่ละเอาบ่เงินซื้อขนม
เอานะไหม
<laughs> บ่เว้าบ่ได้เอาบ่เว้าบ่ให้เด้
อืม อืม <laughs> ว่า
<laughs> บ่ผ่านแบบนี้บ่ผ่านบ่ได้บ่ได้ไผสิเว้าเออโดยว่าสิ
โดยสิล่ะ
โดยดูโดยได้โลดนี่
น้อยลงไป
โดย
ดมมือพร้อมโดยว่าสิ
โดยนะไหมโดยเธอนบมือดู
แล้วบ่ได้บัดนี้บ่ได้ซ้ำ
อืม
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 ขนมเต็มลังรถหนึ่งพุ่นน่ะบ่ได้กินซ้ำโอ้
บ่ได้กิน เออ
อยู่โคกอยู่ป่าอะไร
<laughs>
อยู่แต่ในดงในป่าแล้วบ่รู้จักนก
เออบ่ติแลเฮ้เนาะมันความทุกข์ความยากเฮ็ดจั่งใด
ทุกกะลีพวกนี้จนบ่มีคนอยู่คนละ
อืม อันนี้แบบเจ้าของเพิ่นแบบไปหาเงินติ
ไปไทย
เออ
ไปไทย
ไปไทย
เออลืมถามอ้ายชื่อหยังนะ
ชื่อเกี้ยง
อ้ายเกี้ยง
ครับ
อ้ายเจ้าจักปี
33
33เออเป็นอ้ายเนาะเจ้าเด้
24
24
24เออเพิ่นเป็นน้องเรา27อ้ายเกี้ยงอ้ายเกี้ยงกับสา
กิน
กิน
วพิน อ้ายเกี้ยงสาวพินเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากช่วยเพิ่นก็คือบ่มีหยังบ่ตอนนี้บ่ได้มีหยังจักอย่างเลยบ่
อยู่ฮะ
บ่มี
เออ ไร่นาตากร้าเรือนชาน
บ่มี
บ่มีหยังจักอย่างพี่น้องเอ้ยมีแต่โตเนาะเพิ่นมาลงมาแต่นะปากกระดิ่ง
บัก
ปกติ
ปากกระดิ่งเพิ่นขึ้นไปเฮ็ดเวียกกรีดยางแหละ
กะดิง อยู่บ้านทุ่งน้อย
ช้างเหยียบเพิ่นจนสลบแบบเว้าคำสิเว้าง่ายๆคือตายคืนนั่นแหละเนาะ
คือตาย
เออพี่น้องเอ้ยตายแล้วเกิดใหม่
ตาย
<laughs> สิเว้าแล้วก็ บัดนี้แหละโอ้พี่น้อง ถือว่ารอดตายมาหั้นแหละเนาะ
มีแต่บุญเท่านั้นมีแต่ดวงดี
แม่นๆๆตอนนี้เพิ่นก็
ถ้าดวงบ่ดีก็ตาย
มาแล้วก็มาขออาศัยบ้านเขาอยู่หั้นเดะ บ้าน
บ้านเขาดินเขา
บ้านเขาดินเขาคือบ่มีหยังสักอย่างตอนนี้หั้นเนาะพี่น้อง
ช้างเว้าว่าตายแล้วมันจนถมไว้นะ
โอ
จนหักกกไม้กกต้อกไปถมไว้ รอดมาแต่ซื้อได้นี่
โดยๆถือว่ายังมีบุญเนาะ โอ้
มันเว้าว่าตายเลย ลกกกไม้กกมันไปถมไว้
บ่อยากคิดสภาพเลยพี่น้องเอ้ย ช้างจนถมไว้เลยคิดว่าเลาตายเนาะทับเลาแบบ
ถ้ามันบ่แม่นขี้ดินแม่นขี้ดินถมเนี่ยตายอันนี้ก็กกไม้ถม
กกไม้ถมเลยคือเคยที่ตายบ่แม่นขี้ดินกันขี้ดินเรียบร้อย
พอได้หายใจ อยู่พื้นออกมาได้นี่ว่า
มันดินมันเรียบร้อยแล้วนะสลบไปดินบ่ฮู้เมื่อ
แข้งขาบ่หักก็ดีเติบฮะเหยียบนี่มันหักบ่ถึกมันพลาด
มันซ้ำในแล้ว
ฝนตก
เพิ่นเอานี้แล้วเพิ่นเบิ่งกันไว้เพิ่นปาฏิหาริย์นะยังว่ารอดมา
ลึกใน
เป็นปาฏิหาริย์เลยพี่น้องโอ
เออแล้วเบิ่งแค่ขาเจ้าแม่เอ็น
้ บ่เป็นหยังดอกเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็น
นั่นเด้ เราเห็น
เจ็บมันก็ขากระโพกอีก
ตะกี้มันเขียว
ไปว่า
นะ
มันหลายมื้อแล้วอาบน้ำร้อนมันเลยยุบ
สิรอด อุ้มลูกก็แล่นไปซื้อบ่ได้คิดว่าตัวเองสิรอดตอนนี้ก็ได้
มันสิทันแหละ
เห็นเมียเป็นสภาพนั้น
กินหยังนะตอนนี้เจ้ากินรากไม้บ่หรือหยัง
ต้ม
ห่มรากไม้
กินหากไม้หั้นล่ะ
น้ำหอมอาบน้ำร้อน
บ่ได้กินยายาเบิดแหละ
เออ ยาเบิดแล้วเออโอเคโอเค
ตัวที่เขาเจ้าวางให้
จะลิ้นกินนะ
แต่ห่มน้ำอาบน้ำร้อนนั่นล่ะ
โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้ เราก็สิมอบเงินให้เพิ่น
ที่เขาซื้อข้าวก่อนเจ็บๆโอ้ย
ข้าวน้ำหยังก็บ่มีเนาะ ก็คือเราสิมอบให้เพิ่น 2,000 บาทหรือเป็นเงินกีบก็ประมาณ 600,000 ปลายเนาะพี่น้อง ไว้ให้เพิ่นเอาไว้ไปหาหมอ 1,000 ก็ได้ เอาแล้วก็ไว้ซื้อข้าว 1,000 ก็ได้เด้อ เป็นเงินของอันผู้ใหญ่เพิ่นต่างๆประเทศพู้นแหละขอบใจฝากขอบใจเพิ่นแหน่เว้าใส่นี่แหละ
ขอบใจเด้
ขอบใจเด้อ
อ
น้องที่เพิ่นได้ช่วยเหลือ ขอขอบมุกขอบใจ
เก็บขอมุกขอบใจที่มาช่วยเหลือ น้องก็ ขอให้ เฮ้ยให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็ง
แข็งแรงให้เพิ่นร่ำรวยกว่าเก่าเด้อสาธุ
เบาเตียงนี่แหละ
สาธุเนาะเอ้าขอให้
ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย มาช่วยเหลือบ่เตียง
เซาไวๆเด้อบัดนี้ <laughs> โอ้เนาะพี่น้อง ก็ ยังดีแต่ขาบ่หักยังดีแต่บ่ตายหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
บ่ตาย
คันสิเว้าง่ายๆก็เนาะมันก็โอ้ย บ่อยากคิดแต่ภาพอะนะเห็น
อันนี้แหละ
ในหนังเห็นในอันนี้นะมันแบบคือในอันนั้นเลยเนาะ
ฟังกับเจ้า
แบบว่าเออเห็นแบบว่าในโทร แบบในข่าวนะ
ฟังกับเจ้าเว้านี่เป็นตานั่นแหละเพราะเป็นตาย่านนะ
อืม ย้านหั้นแหละ แบบบ่จะคิดแต่ภาพมันเถอะมันทืบสิเนาะ
อืม
โอ
ผู้สลบไป
ตีน
มาเบิ่ง
ผู้เมียสลบไปนะ
มันจนว่า
ตาในไข่แน่นี่แต่เก้าแดงมืดเพราะว่ามันสิบอด
อื ม
ผู้เมียสลบไปแล้วแม่นอยู่ตึกสร้างผู้เฮาเห็นผู้เฮาล้มอยู่ใกล้ๆ
พุ่นนั่น
เออๆๆๆแม่นๆๆ
เห็นมาเห็นสภาพเมียเป็นอันนั้นน่ะ <laughs> มันบ่อยากคืนมาพุ่นละ
จนล่มหมองมันถือจนล่ม
แต่มันอิ่มนะแต่ว่าเบื่อเราบ่อยากไป
เพียงเขาแข่งเขาแข่งนี่มันหักบ่ถึกข่อยน่ะจักว่าได้ดินก็ควัดถมสารพัดหักบ่ถึกบ่ถึกแข้งขาถึกอยู่แต่ว่ามันบ่หัก
อื ม อืมยังมีบุญอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
แข้งขาบ่หักบางคนน่ะหัก
อันนี้ ไปใส่ อันน้ำเกลือน้ำหยังนำก็ได้เด้อบ่มีแรงอยู่แล้วก็ไปซักยานำสุขศาลาหั้นแหละ
เด้อ
เออแล้วก็ให้เอาตัวเองอันนี้ให้มันดีก่อนนะเรื่องอื่นจั่งว่ากัน เนาะข้อยก็สิพยายามช่วยเต็มที่อยู่ดอก เพราะว่าก็เป็นตาสงสารอยู่แล้วเลาก็พี่น้องเอ้ย บ่มีหยังสักอย่างเนาะ ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีเด้อถ้าอยากช่วยเพิ่นก็ติดต่อหาบ่เตียงได้ทั้งเฟซทั้ง LINE หรือว่าบ่เตียงสิขึ้นเลขบัญชีไว้ให้คือเก่าพี่น้องเอ้ย เนาะเพิ่นก็บ่มีหยังเนาะตอนนี้ก็ขอความช่วยเหลือ เพิ่นก็ เกือบรอดตายรอดตายมาหั้นแหละ ตายแล้วคืนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เอาจั่งใดก็ บ่เตียงสิขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อให้เซาไวๆ เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในแหละส
สบายดีคุณแม่สุขภาพเข้มแข็ง
ิแวะมาหาใหม่เด้อสบายดีเบิดซุผู้ซุคน
สบายดี
อยู่ดีมีแรงเซาไวๆเด้อ